สวัสดีครับขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ชื่อเล่นชื่อหมอ แต่ไม่ได้เป็นหมอนะครับ เป็นชื่อเล่นเท่านั้น เป็นสื่อมวลชน เป็นอาจารย์สอนหนังสือ แล้วก็เป็นนักรณรงค์ด้วยกิจกรรมครับ สุขโอสถจริงๆต้อง รู้จักผ่านคุณปุ๊ เพราะว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ได้ไปงานหนึ่งเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็ ก็ได้นั่งสนทนากัน แล้วก็พี่ปุ๊ก็เล่าให้ฟังว่าแกทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ้าวเราก็เราก็มาแนวสื่อเหมือนกัน แต่ว่าพอเราพอ คือจากจากจากการเป็นผู้บริหารสื่อ เราก็ลดเราก็ถอยตัวเองลงมาอยากให้ตัวเองมีความสุข ก็เลยแค่เป็นนักทำรายการเท่านั้น คือไม่บริหารแล้ว ถ้าบริหารแล้วมันไม่มีความสุข เพราะมันเครียดนะมันเครียด แต่พอเราทำรายการแล้วเราก็เลือกที่จะทำรายการที่ ที่มีประโยชน์กับ ร่างกายตัวเองอ่ะ คือ คือถ้าเราทำรายการเชิงข่าวโดยเฉพาะข่าวการเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่ toxic ไง แล้วเราก็เลยเอ้ยถ้าถ้าทำรายการสุขภาพรายการ แนวจะหมอไทยหมอเทศหมอตะวันออกตะวันตกเรารู้สึกดีมากเลยก็เลยอยากจะทำรายการแนวนี้ครับก็เลยจึงเป็นที่มาของความใส่ใจแล้วเราก็สนใจเรื่องของสุขภาพองค์รวมสนใจเรื่องของเกษตรอินทรีย์ความพอเพียงเรารู้สึกมีความสุขแล้วเราอยากจะถ่ายทอดความสุขเนี่ยให้กับคนอื่นก็เลย ก็ ทำคู่ขนานกันมาโอเควิชาชีพเราอะเราก็ต้องทำเรื่องของสื่อสื่อหนัก แต่พอสื่อความสุขเนี่ยเราก็จะทำแบบรายการมีความสุขตีคู่กันไปแล้วแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราจะ สร้างสังคมให้ดีและยั่งยืนเนี่ยมันคือสื่อความสุขแบบนี้มากกว่าสื่อฉับฉวยเนาะเรื่องการเมืองมันมันละครน้ำเน่าอ่ะยิ่งกว่าละครน้ำเน่า <laughs> ครับแล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ก็ทำรายการทั้ง แพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนจีน คือผมรู้สึกว่า มันเป็นศาสตร์ที่ลึกล้ำโดยที่เราไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือจะให้ความสำคัญแพทย์ฝั่งตะวันออกเนี่ย เป็นช้อยสุดท้ายที่คุณไปหาหมอฝรั่งแล้วไปฉีดยาไปกินยาผ่าตัด แล้วมันไปไม่ได้อะพอไปไม่ได้คุณค่อยกลับมาหาแพทย์ ฝั่งตะวันออกอย่างเงี้ยคือบางทีมันร่างกายมันก็บอบช้ำมามาเยอะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นมะเร็งเนาะเราก็รู้สึกว่าแล้วทำไมแพทย์แผนตะวันออกไม่ถูกเลือกให้เป็นแพทย์แผน แรกที่ชีวิตเราจะเลือกก่อนล่ะ คือเพราะว่าเราอะถูกถูกถูกแพทย์ฝั่งฝั่งตะวันตกครอบมานานแล้วอะ แล้วเราก็เลยชินพอชินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้เขาเป็นลำดับสุดท้ายทีนี้ถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยได้ถูกจัดลำดับในการรักษา โดยแพทย์แผนตะวันตก ก่อนแล้วพอบอบช้ำแล้วหาทางออกไม่ได้ค่อยเอาแพทย์ฝั่งตะวันออกไว้ลำดับสุดท้ายเนี่ยผมว่าร่างกายมันก็ช้ำมาพอสมควร ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรารณรงค์เวลาเราจัดรายการทีไรเราก็มักจะ เอาแพทย์แผนไทยหรือแผนจีนนำก่อน นะครับก็ก็ต้องยอมรับแหละว่าแพทย์แผนจีนมามาแรงกว่า ก็เพราะว่าเขาหลายพันปีมากกว่าแต่ว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยอาจจะมาช้ากว่าแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ สุขอนามัยเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแพทย์แพทย์แผนไทยก็ ก็ทำมาแบบ ทำยากันใต้ถุนบ้าน สุขอนามัยอาจจะไม่มีมากเท่าไหร่แล้วพอมายิ่ง แพทย์ฝั่ง ฝรั่งมาปุ๊บเนี่ยแพทย์แผนไทยต้องหนีเลยเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเพราะว่า แพทย์ฝั่ง แพทย์ฝรั่งอ่ะเขาเขาให้ความรู้แล้วก็มันต้องสอบมันต้องอนู่นนี่มันต้องสุขอนามัยมันทำให้แพทย์แผนไทยต้องขึ้นทะเบียนเนาะแล้วก็กลัวพอกลัวในรัชสมัยอดีตน่าจะรัชกาลที่ห้าเข้าป่าเลยครับพอเข้าป่าหนีเอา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  เอาคัมภีร์ของตัวเองเนี่ยเผาซ่อน เลยเพราะว่ากลัวการขึ้นทะเบียนแพทย์ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้กว่าจะลื้อกลับมาได้เนี่ยก็ก็นานมากทำให้ความรู้แพทย์แผนไทยมันขาดช่วงแล้วการถ่ายทอดมันก็มีปัญหาอีกเช่นมันจะเก็บไว้เป็นสมบัติของครอบครัว บรรพชนห้ามเผยแพร่โอ้ยมันทำให้ทำให้ ศาสตร์ของแพทย์แผนไทยมัน มันขาดไปนะครับแล้วก็ความเป็นวิทยาศาสตร์การวิจัยต่างๆเนี่ย ออพอมายุคหลังๆเนี่ยมันถึงจะดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชกาลที่เก้าผมก็เลยเห็นว่า ถึงเวลาที่เราจะเอาแพทย์แผนไทยกลับมาแล้วแพทย์แผนไทยก็ไม่ด้อยเลยผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราก็เป็นนักรณรงค์ด้วยกิจกรรมเนาะ ออพอเกิดโควิดขึ้น เราก็จัดรายการอยู่จัดรายการอยู่ แต่ว่า เราก็เจอปัญหาว่าคนเป็นโควิดมันก็มากขึ้นและคณะกรรมการสถานการณ์บริหารสถานการณ์โควิดเนี่ยมีแพทย์ทั้งหมดเลย ยกเว้นแพทย์แผนไทยห้ามเข้าไปเป็นคณะกรรมการกับเขาอ่ะเฮ้ยมันน่ามันน่าเศร้าไหมอ่ะมีมีทันตแพทย์ด้วยนะ แปลกไหมแต่ไม่มีแพทย์แผนไทยถ้าแพทย์แผนไทยวินิจฉัยหรือจ่ายยาปุ๊บเนี่ยผิดกฎหมายเราก็รู้สึกเศร้าเว้ยแล้วคนแล้วคนไทยก็ตายแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็มันก็เป็นคอขวดที่ถ้าเกิดเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเออมันก็จะไปกองอยู่หน้าโรงพยาบาลเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าหมู่บ้านก็ไม่ได้เข้าคอนโดก็ไม่ได้เอาเลยอย่ากันนั้นเลยจัดซูมจัดซูมสำหรับคนที่เป็นโควิด โทรมาเล่าอาการให้ฟังเข้าซูมเข้าซูมเข้าซูม แล้วผมก็ไปชวนหมอแพทย์แผนไทยเนี่ยมาซูมด้วยกัน แล้วถ้าเกิดว่าเล่าอาการแล้วเนี่ยถ้าคิดว่าน่าจะเป็นแล้วล่ะก็แยกไปคุยในไลน์ อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อจะ save เขาด้วยนะเพื่อจะ save คุณหมอด้วยเพราะว่าจะได้ไม่จะได้ไม่ถูกจับเนาะ แล้วก็เขาก็จะแอบ แจกยาจ่ายยาฟรีไปในช่วงโควิดนะครับแต่ เราก็บอกเขานะคุณหมอถ้าถูกถ้าถูกจับขังคุกนะจับก็จับกันเลยนะผมก็ถูกจับด้วยแล้วกันสุดท้ายเนี่ยมันก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็ซูมมาซูมมาซูมมาเป็นปีอ่ะเราก็ไม่ถูกจับเนาะวันดีคืนดีฟ้าทลายโจรกลายเป็นพระเอกขึ้นมา <laughs> เราก็บอกเฮ้ยเฮ้ยเราเราอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ร่วมก่อการดีก็ได้ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการไปตามเอ่อเขาเรียกอะไรแพทย์แผนไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การแจกจ่ายยาฟรีก็ถือว่าเป็นคุณูปการของแพทย์แผนไทยสมัยนั้นอาจจะเป็นเรานี่แหละที่บ้าด้วยสมัยนั้นฟาวิพิวาเรียมันเอาไม่อยู่หรอกแพงแล้วก็อาจจะไม่คุ้มไม่ safe ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยไอ้ฟ้าทลายโจรอยู่ดีมันกลายเป็นพระเอกขึ้นมาแพทย์แผนไทยก็เลยกลายเป็น ถูกยกระดับขึ้นมาว่าเอาอยู่และศาสตร์แพทย์แผนไทยมันมีมานานแล้วเป็นร้อยร้อยปีผมก็เลยรู้สึกว่าแม่ เรานี่เป็นนักรณรงค์ด้วยกิจกรรมที่ มีคุณค่ากับสังคมอยู่เหมือนกันนะ เป็นความสุขในชีวิตเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของ อารมณ์ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีอารมณ์ที่แบบแปรปรวนไปตามสภาวะเนาะการเมืองหนักเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มาเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความเป็นคนไทยมันเอาอยู่ไงด้วยความที่เป็นคนไทยมันคนยืดหยุ่นแต่คนไทยก็มี อย่างอื่นเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเอ่ยศาสนาเอ่ย และความยืดหยุ่นของคนไทยมันปรับตัวได้เองแต่ สุดท้ายและท้ายสุดน่ะคนไทยมีวิธีดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการ ศาสตร์ภูมิปัญญาแพทย์เอ่ยหรือชีวิตการเป็นอยู่เกษตรกรเรียบง่ายอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า นี่แหละคือความเรียบความเรียบง่ายของคนไทยคือสุขโอสถ